เราก็พาไปขึ้นชั้นสอง ชั้นสองคันนี้คึกคักที่สุดเลย รู้ไหมเพราะว่าอะไร เพราะวินมาร์กอยู่ แล้ววินมาร์กมีโปรโมชั่นลดราคาเยอะด้วย เดี๋ยวผมพาไปชมแล้วกันนะ นี่ห้างเขาเป็นแบบนี้นะ นี่ห้างเวียดนาม อ่า นี่เนี่ยเดี๋ยวป่ะ มีรองเท้ารัสเซียสวยนะ ฝั่งด้านนู้นราคาแรงเหมือนกัน เมื่อวานดู ก็เดี๋ยวดูวินมาร์กนี่ นี่นี่วินมาร์กนี่ซื้อของกลับบ้านราคาดี พาเอารถเข็นก่อน รถเข็นสิ่งจำเป็นมาก เหมือนบ้านเราแหละ แล้วก็ เราก็จะซื้อของฝากกัน ของฝากก็จะมีอะไร ทีนี้ที่เคยรีวิวมาแล้ว ก็ ขนมเนี่ย ฝั่งนั้นเนี่ย ของอร่อยสุดแล้วถูกด้วย เห็นไหมดูราคาดี ผมก็จะซื้อขนุนเห็นไหม นี่ซื้อไปฝาก นี่ร้อยกรัม สามสามเนี่ยลดราคาเนี่ยราคาดีมากเลยนะ แล้วก็ส่วนเล็กก็สองสอง อันนี้กล้วยนี่ขนุนไม่เหมือนกันนะแต่ละอัน เราซื้อขนุนเหมือนกันนะ แล้วก็ ขนุนนี่หกเจ็ดนี่เห็นไหม นี่ลดเรียบร้อยแล้ว ถือว่าถูกมากข้างนอกอยู่เจ็ดสองเจ็ดสาม แล้วแต่ที่นะบางร้านก็เจ็ด แปดแปดพันแต่ข้างบนห้างก็แพงกว่า แล้วก็มีขนมคุกกี้กับนี้แหละ พวกกับนี้แหละเขาซื้อมาฝากเนี่ย พวกเยลลี่เยลลี่มะม่วงอะไรเนี่ย แล้วก็นี่ ชากาแฟที่นี่ต้องกิน กาแฟเห็นไหม นี่กาแฟอะไร กาแฟพรีเมียม กาแฟชะมดเห็นไหม เป็นกาแฟแบบนี้ เป็นกาแฟชะมดเห็นไหมแบบนี้เห็นไหม ราคาแรงนะ ผมบอกแต่ว่าเกรดดี แต่ถ้าเป็นแบบเราๆก็ นี่ นี่มุมของฝากเหมือนเมืองไทยอ่ะ นี่ที่ว่าเรา <coughs> รีวิวก็คือนี่ เราก็กินชาธรรมดานี่แหละ พวก จี เจ็ด พวกนี้แปดสิบราคาดีมาก แล้วก็อร่อยเข้ม เจ็ดสิบสอง เมื่อวานเราซื้อไปแล้วนะ ซื้อตุนไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยราคาประมาณเนี้ยจะให้ดูเองแล้วกันว่าเนี่ยชะมดตรงเนี้ย เห็นแบบเนี้ย ราคาก็ราคาพอสมควร เนี่ยห้าร้อยกรัมเนี่ยไหมพรีเมียมเป็นพรีเมียมเลยกลิ่นมันจะหอม นี่ร้อยเจ็ดสิบร้อยสิบสาม เราซื้อไปเยอะแล้วอะเมื่อวานก่อนแบกไปเยอะละ เอาละพอ หนักเต็มแล้วก็ซื้อพวกขนม แล้วที่สำคัญซื้อถั่ว มาที่นี่ต้องซื้อถั่วครับ ถั่วอร่อยมาก ถั่วหิมพานต์ไม่เอาถั่วเล็กนะ เอาถั่วหิมพานต์นี่ถั่วลิสงนี่ไม่เอา เออเนี่ยถั่วหิมพานต์ ที่จะบอกว่ามันใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เนี่ย เป็นแพ็คแบบนี้เลย ราคาอยู่ที่สองหนึ่งห้าเห็นไหมแบบเนี้ย เห็นไหม นี่ถั่วหิมพานต์สองสิบปกติผมนิยมถั่วนะ กินกับสัตว์อะไรได้ แล้วก็ มาเป็น นี่เห็นไหมแล้วก็หมด พวกนี้เยลลี่ขนมของฝากเล็กๆน้อยๆอะนะ แล้วก็ กาแฟเหมือนเดิม พวกนี้ของแพงนิดนึง เนี่ยนะผมเนี่ย อันนี้ของแพง ราคาจะราคาต่างกันนะ เดี๋ยวเราก็ปกติจะเราจะเห็นตามกระป๋องกระป๋องพวกกระป๋องแบบเนี้ยกระป๋องแบบเนี้ย กระป๋องมันก็สามร้อยกว่านี่กระป๋องใหญ่นะปกติร้านค้าเล็กจะเป็นกระป๋องเล็กๆเองนะ เราก็พามาช้อปปิ้ง ผมจะหาของกินแหละหาหิวละ กินก่อนรอเขานี่เฝอเส้นเฝอเส้นเฝอ เส้นเฝอราคาเนี่ยราคาดีนะเก้ากว่า นี่เฝอนะ แล้วผมอยู่มุมเนี้ยไม่เป็นมุมไหนหรอก เริ่มเป็นไอเป็นหวัดละ <coughs> แล้วก็พามาซื้อน้ำ น้ำ น้ำอยู่มุมนี้จำได้แล้วเดินมาหมดละ น้ำเปล่าที่ราคาดีนะผมแนะนำเวลาก่อนขึ้นบาบาน่านะบาน่าฮิลนะคุณมาซื้อของกินที่เนี่ย น้ำจะราคาดีมากเลย เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้แล้วกันเลย จะอยู่สองมุมนี้ น้ำแล้วก็ พวกแอลกอฮอล์ ที่นี่ราคาจะถูกข้างบนเยอะเลยเห็นไหม อย่างนี้เนี่ยเห็นไหม ยี่สิบยี่สิบไฮเนเก้นยี่สิบยี่สิบเห็นไหมยี่สิบ หมื่นนะหลักหมื่นนะเติมเขาหมื่นนะ แล้วก็ไทเกอร์เห็นไหมก็ยี่สิบเห็นไหม ถูกกว่าซื้อข้างบนเยอะแล้วถ้าเป็นน้ำ ใครชอบกินโค้กเป๊ปซี่สไปซ์ซื้อข้างบนไม่มีขายนะครับสิบเก้าเนี่ยซื้อไปได้เลยนะ ยี่สิบยี่สิบแบบเนี้ยสิบสี่แบบเนี้ยนี่ราคาดี ขวดนี้ราคานี้ยี่สิบเอ็ดนี่ขวดใหญ่นะ คือหมายความว่าก่อนที่ขึ้นบาน่าฮิลนะให้ซื้อไปนะครับเพราะว่าข้างบนแพงมาก นี่แปดพันผมโดนไปสองหมื่นกว่าป๋องหนึ่งเฮ้ยเกินสองหมื่นห้าครับข้างบนสองหมื่นห้า สองหมื่นห้ากระป๋องหนึ่งละสองหมื่นห้านะ เป็นเป๊ปซี่ซื้อไปกินข้างบนได้เลยนะครับแล้วก็น้ำ น้ำโซจูที่นี่มีนะอ่ะ โซจูเนี่ยจินโลพวกเนี้ยอยู่ที่เจ็ดเอ็ดเจ็ดหมื่นหนึ่งนะ ข้างบนแพงมากนะครับ เนี่ย ห้าหมื่นเก้าแล้วแต่ชอบนี่จินโลจินโล ผมเห็นคน คนเขากินกันเยอะ นะถ้าถามว่าขวดใหญ่แพงหรือเปล่า double ล้านสองแบบนี้คือล้านสอง เนี่ยแบบนี้คือล้านสองนี่คือแปดหมื่นเฮ้ยแปดแปดแสนแปดแสนห้า ก็ ผมถือว่าราคาไม่แพงนะ เนี่ยยี่สิบหกข้างบนนี้โดนไปห้าหมื่นกว่านะเท่าหนึ่งอะ เนี่ยกินข้างบนไปห้าหมื่นกว่าสองหก ผมก็หาของผมกินเนี่ยแหละ สองหกผมก็ผมผมกินแหละ แล้วถ้า Energy นี่ก็อร่อยนะ เมื่อวานกิน Energy กันเลยเอา Energy ดูเอานี่ดีกว่า Red Bull ก็เก้าหมื่นนี่ราคาดีนะครับ Red Bull เพราะว่าข้างบนราคาแพงมากเลยผมไปกินข้างบน เนี่ยเราก็ Red Bull นะคาราบาวก็มีนะ แล้วก็พวกน้ำเกาหลีเนี่ยก็เก้าหมื่นกว่านี่คือซื้อรับได้นะราคารับได้เลย เหมือนไปเกาหลีอ่ะเนาะ ราคาไม่แรงมากรับได้อยู่ ในกระทิงแดงเล็กก็มีนี่ <laughs> กระทิงแดงเห็นไหม นี่ขวดกระทิงแดงขวดกระทิงแดงเลยกระทิงแดงมานะเดี๋ยวผมพาไปเลยอยากรู้อะไร น้ำเปล่าอยู่ที่นี่ ที่นี่น้ำเปล่าจะมีสองไซส์นะสามห้าห้าอยู่ที่ห้าหมื่นไอ้ห้าพันอ่าแล้วก็ขวดห้าร้อยมิล อยู่ที่สี่ สี่พันแปด ปกติผมแนะนำเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ถ้าขึ้นไปบนได้ฮิวนะให้ซื้อแบบนี้ไปเลยครับแล้วก็เติมเอา ราคาประหยัดกว่าแต่ถ้าแบกนี้ไปได้ก็แบกไปเลยนะครับไปกันครอบครัวไปกันเยอะผมให้ซื้อขวดใหญ่ๆไปเลย ถูกกว่าแล้วข้างบนราคาแพงมาก โรงแรมให้หรือเปล่าโรงแรมก็ให้นะครับแต่ไม่พอกินนะครับ เขาบอกไม่พอกินแล้วก็ถ้าจะซื้อเพิ่ม ก็ต้องสั่งเพิ่มถามว่าเฮ้ยแล้วเด็กมีนมกินหรือเปล่าที่นี่มึงกังวลนะครับ นมมีทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยราคาเท่านี้เองเห็นไหม เอานมให้เด็กชงนมให้เด็กกินกันเนี่ยนะฮะ แล้วมีทุกรสชาติเลยนะ ช็อกโกแลตก็มีเนี่ย milk ทุกอย่างมีหมดเนี่ยกินได้หมดเลยแล้วก็ใครอยากกินและเอ๊ะวันนั้นเห็น oat milk ด้วยนะ เหมือนจะเห็น oat milk นะวันนั้นเห็นแวบๆอยู่นะ นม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 ถั่วเหลืองบางคนท่านทานนมถั่วเหลืองวันนั้นเห็นอยู่นะไม่รู้ เห็นที่ไหนว่าเห็นอยู่นะ เห็นแวบๆอันนี้ซื้อเป็นของฝากกินกัน หนักๆแล้วก็ ใครอยากกินปลากระป๋องที่นี่มีทุกอย่างนะครับไม่ต้องกังวล เนี่ยพวกเนี้ยราคาก็ไม่เท่าไหร่มีทุกอย่างขบขบเคี้ยว คาร์บี้ญี่ปุ่นเนี่ยเอ้ยราคาดีนะ วันนั้นผมไปญี่ปุ่นเจ็ดที่ญี่ปุ่นก็แพงอยู่นะที่นี่ราคาใช้ได้นะ เนี่ย เนี่ยก็ราคาอยากกินอย่างนี้ก็เอาเนาะ นี่ก็ถั่วถั่วที่ถั่วถูกถั่วหิมพานต์ ถั่วหิมพานต์ถูกเห็นไหม อยากกินแล้วก็มาม่าเวลาขึ้นไปข้างบนต้องมีมาม่า ของกินนี่ อืมพวกแบบนี้แบบนี้อร่อย เรากินหมดอ่ะ อยู่ข้างบนราคาแค่หมื่นเจ็ดเก้าพันนะ แปดพันนะพวกนี้ราคาประมาณนี้ ไป ผมก็ไปละ ใช่ป่ะพอแล้วนะ นี่คิวซื้อของฝากกลับแล้วนะที่ผมก็กลับเมืองไทยแล้ว นี่ ของผู้หญิงมีหมดทุกอย่างนะไม่ต้องกลัวนะพาเด็กมามีแพมเพิร์สมีอะไรนะ เนี่ยมีขายแพมเพิร์สของเด็กของผู้ใหญ่มีครบหมดมีครบหมดเลยนะตามสบายได้เลย นี่ นี่ดาวนี่พวกนี้ไม่ใช้เนาะ นี่ไม่ใช้แล้ว เครื่องอุปกรณ์ไม่ได้ใช้ จานชามไม่ได้ใช้นะครับ อ๋อร่ม สมมติใครบางคนไม่เอามาจากเมืองไทยนะครับที่นี่มีร่มขายนะใช่ ผมแบกมาจากเมืองไทย นี่ ร่มเกรดดีของที่นี่ราคาแค่ร้อยสามเก้าคุณแล้วสมมติคุณไปฝนตกนะ คุณเจอเห็นคนขายร่มเยอะ ราคาแพงมาก นี่ร่มเกรดดี ยู วี นะร้อยสามเก้าเห็นไหมเนี่ยแสนสามแสนสามหมื่นบาทสามหมื่นดองสามหมื่นดองเนี่ยแปดเดี๋ยวอันนี้คุณออโต้สมมติหรือจะแบบนี้ก็ได้ผมเห็นฝรั่งใช้สิบเอ็ดเอง พวกฝรั่งเขาใช้แบบนี้กันแค่เนี้ยห่อนะก็ easy เลย อยู่ที่นี่ของไม่แพงมากนะ เสื้อผ้าก็มีนะ ใครอยากได้ชุดเวียดนามก็มาซื้อกันได้ ตรงนี้ก็มีชุดเวียดนามเห็นไหมชุดเวียดนามผู้หญิงอยู่ที่นี่สองแสนห้าสองห้าสองแสนห้าหมื่นบาทสองแสนห้าหมื่นดองแสนห้าหมื่นเก้าที่สามแสนดองมาสามแสนดอง มีทุกอย่างนะ กระเป๋าก็มีนะเวียดนามเป็นคนผลิตกระเป๋านะ สมมติยี่ห้อนี้มือที่เวียดนามขายดีเนี่ย Lock and Lock เนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ยล้านสามล้านหนึ่งอ่ะหมดละสวัสดีนะครับ